เป็นอะไรครับเป็นอะไร เป็นอะไร
โอ้ยมันออกไปข้างล่างว่าได้แม่ เฮ้ยบักลาหุนหวยนะ บักลาอยากออกข้างนอก บักลาอยากไปย่าง
มันไปไม่ได้ครับมันไปไม่ได้ฝนมันตก
เฮ้ยบักลาหุนหวยนะป้าป๋า บักลาอยากไปข้างนอก บักลาอยากไปข้างนอกแม่บักลาอยากไปย่าง โอ้ยบักลารำคาญฝนเด้อ ฝนก็ไม่หยุดตก โอ้ย เสียงดิ ว้ายเสียงละคักละลาเด้อ เมื่อใดฝนจะหยุด
ไม่รู้
ฝนก็บ่หยุด เฮ้ย บักลารำคาญเด้อ
เออ
ออกข้างนอกก็บ่ได้ โอ้ยซึ่งมันเบื่อ รำคาญน้ำดิป้าป๋า หุนหวยแม่ บักลาอยากออกข้างนอก บักลาอยากไปย่าง
เราต้องรอฝนหยุดก่อนดิ ฟังหน่อยไหม ฝนมันยังไม่หยุดไหม
เมื่อใดฝนมันสิหยุด คือรำคาญเนี่ยวะ เฮ้ย เบื่อดิ ฝนไม่หยุดนะ
2-3 วันแล้วนะพี่ๆฝนตกพายุเข้าด้วย ข้าวตอกก็จะไม่ค่อยได้ไปเดินเท่าไหร่ แต่อย่างเมื่อเช้าก็ได้ไปเดินอยู่นะ
เฮ้ยบักลา อยากไปย่างอยากยืดเส้นยืดสาย หุนหวยแม่
เดี๋ยวก็ได้ไปครับเดี๋ยวเช้านี้ก็ถ้าฝนมันไม่ตกก็ได้ไปอย่างเมื่อเช้าเนี่ยอย่างถ้าฝนตกนะพี่ๆคือตอนเช้าฝนตกเฮ้ยตอนเช้าฝนไม่ตกต่อตอนเย็นฝนตกอย่างเงี้ย ก็จะสลับกันแบบเนี้ยครับ เช้าตกเย็นไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย น้องหมียังอยู่ครบนะพี่ๆหมีข้าวตอกยังอยู่ครบนะครับหูตาปากอยู่ครบหมดแต่เขาห่วงของเขามากบอกได้เลยว่าเขาห่วงมากไม่ให้ใครจับของเขาด้วย เดี๋ยวก็ได้ไป
บักลาอยากนอนน้ำเนี่ย ให้เปิดแอร์ดูป้า บ่ได้ไปย่างกะ นอน
เนี่ยนะพี่ๆหมีเขาจะเป็นแบบนี้เป็นที่นั่งเป็นที่นอนหนุนของเขา
มีผู้สาวบักลา เฮ้ย บ่ได้ไปข้างนอกบ่ได้ย่างสมันสิงแต่นอ เปิดแอร์เลยป้าป๋าบักลาสินอน ให้เปิดแอร์เลยบักลาสินอนเนาะ เดี๋ยวฝนก็ตก บักลาก็สิเปิดได้แอร์
ขอ <laughs> จะขออะไรอีกมันไม่มีแล้ว
ขอให้บักป้าป๋าไปเปิดแอร์ ไปเปิดแอร์ให้บักหลาเนี่ยไปเปิดแอร์ให้บักหลาเนี่ยครับ ไปเปิดแอร์ให้บักหลาเนี่ยครับ ไปเปิดแอร์ให้บักหลาเนี่ยครับ พบกัน EP หน้าแล้วพี่ๆ EP นี้บักหลาไปก่อน บาย
<laughs> ขอพี่ๆอ่ะขอ